มาดูรถเบนซ์แวน 5 ประตูครับ คันนี้เป็นเบนซ์ CLA 250 นะฮะ Shooting Brake AMG ตัวท็อปสุดนะฮะ 2015 นะครับ ก็มาด้วยสีขาวนะครับ ตัวนี้จะมีหลังคา Panoramic Glass Roof แล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจุดเด่นคือเป็นทรงแวนครับ ถ้ามองด้านข้างเนี่ยจะเป็นทรงเหมือน 5 ประตูนะฮะ ด้านหน้าครับตัวนี้ก็เหมือน CLA 250 เลยนะฮะ แต่เพียงแค่ว่าด้านท้ายเนี่ยเขาจะเป็นทรงแวนนั่นเอง นี่ฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์กระจังหน้า AMG Diamond Grille ครับ กันชนหน้าทรง AMG ครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อ AMG นะ ตัวนี้ก็ มาพร้อมกับเบรก AMG นะ เบรกจานเบรกเจาะรูนะ แล้วก็ยางปี 24 ครับ เป็นยาง Pirelli นะฮะ ขนาดล้อแม็กอยู่ที่ 18 นิ้วครับ นี่ฮะ ด้านข้างครับ เสน่ห์เขาอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นแวน นี่นะ ก็เป็นรถคล้ายๆรถแบบ รถพ่อบ้านนี่ เน้นแบบไม่สปอร์ตมากนะ แต่บอกเลยว่า 211 แรงม้าเนี่ยแรงมากนะครับ คือจะเป็นทรงพ่อบ้านก็ได้ หรือจะเอาไว้ซิ่งก็ได้นะ นี่ด้านท้ายครับ มีกล้องมองหลัง มี ไฟท้าย LED นะ ตัวนี้พอเปิดมาเนี่ยบอกเลยว่านี่วางของได้เยอะมาก เพราะว่าเขาเป็นทรง 5 ประตูครับ พอเป็นได้ 5 ประตูเนี่ยมันก็สามารถพับเบาะ ราบได้นะ แล้ววางของได้เยอะนะครับ ดูดิกว้างมาก ไหนดูสิ ข้างในก็ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ ก็เป็นยางรันแฟกนะ ตามสเปคของเขานะครับ โครงสร้างนะเดิม ตะเข็บเดิม น็อตเดิมนะ ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ รับประกันได้นะครับ หายากทรงนี้นะ ตอนนี้ไมล์เพียงแค่ 120,000 โลเท่านั้นนะ ถือว่าไมล์น้อย กันชนหลังทรง AMG นะฮะ ดูปลายท่อคู่นะ ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ ประตูเนี่ยจะเป็น frameless door นะ นี่ฮะ กระจกไฟฟ้า central lock เบาะปรับไฟฟ้าครับ scuff plate Mercedes-Benz พร้อมไฟสีขาว คอนโซลหน้า ปุ่ม push start ต่างๆ สวยงามนะพวงมาลัยเป็นแบบ AMG ท้ายตัดครับ มี paddle shift แล้วก็เกียร์คอพวงมาลัย เลขไมล์ครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียง 122,000 โล ตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน จอตัวนี้มีการเปลี่ยนเป็นจอ แอป จอ Android นะฮะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ เป็นทัชสกรีนขนาดใหญ่ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ คอนโซลก็นี่ฮะ สวยงามนะ ตัวท็อปสุดแล้วนะ นี่แอร์อยู่ด้านล่าง อันนี้คอนโซลกลางนะครับ ช่องวางแก้วนะฮะตรงนี้ นะนี่ก็เป็นช่องวางแก้วเหมือนกัน ก็มีทั้งหมด 3 ช่องครับ ตัวกล่องใส่ของตรงกลางครับ นี่ฮะ แพลนหน่อยครับก็ภายในก็เป็นโทนดำหมดเลยและ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเบาะหนังพิเศษนะครับเบาะหนังตัวนี้เขาเรียกว่าเบาะหนังเหมือนเบาะหนัง ARTICO อ่ะมันเป็นเบาะหนังแบบ ที่ดูดีกว่า CLA ปกติเป็นเบาะหนังที่คุณภาพกว่าคืออารมณ์ว่าคุณภาพหนังเขาดีขึ้นเป็นเหมือนหนังแท้นะฮะเห็นไหมหนังแท้เนี่ย กดแล้วมันจะมีความยับคือมันจะดูแพงกว่าเนี่ยคุณดูการเดินด้ายของเขานะครับ นะต้องบอกว่าตอนนี้ป้ายแดงแพงมากเลยนะ หลังคาเป็นหลังคา panoramic นะฮะ glass roof นะฮะ211แรงม้าขับสนุกมากครับ นี่คือแถว2นะเบาะต่างๆสวยงามนะครับ ออปชั่นเยอะนะตัวนี้ก็เบรกมือไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory นะฮะ ได้หมดนะครับ คือไม่ได้ทำไว้ สำหรับพ่อบ้านอย่างเดียวนะเอาไว้ซิ่งได้ด้วยนะครับ นี่ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินนะฮะ211แรงม้าครับเบนซินล้วนนะไม่ใช่ไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นดูแลง่ายมากๆนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างไม่มีพ่นตามซอกนะสีเสือเนี่ยยังคงเป็นสีเดิมและน็อตฝากระโปรงก็ยังไม่มีการแกะด้วยนะครับ นะฮะคุณไล่ดูฝากระโปรงได้เลยนะครับ หายากมากนะบนท้องถนนนะคุณลองดูว่ามีสักกี่คันนะเนี่ยสภาพก็ยังเดิมๆสวยๆนะเพราะใครอยากได้รถ เบนซ์แวนหรูๆนะขับดีจริงนะฮะก็เอาไปราคาเพียงแค่ 829,000 บาทเท่านั้นครับสนใจก็ 0874408888 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองครับ